สวัสดีครับ วันนี้ หมอลำเบบี กำลังจะมาเล่นเกมนะครับ
ไม่ได้หรอก
หนูเริ่มจะสูงละ
นี่คุณหาอะไรดีข้างหลังมียังไง มันบอกว่าเราจะมีงานอะไรทุกอย่างที่มีหนึ่งอ่ะ
งานอะไรงานอะไรนะ
เดินไปข้างรถ
คืออะไรอ่ะ
ล็อกเท้าลงไป
ลงแล้วครับ
เฮ้ยได้แล้ว
พอมัน
โอ้ยอย่าหยอด
ก็ได้เรียนรอยดูแล้วเขาจะไปนะ ทำอะไรอีกนะสิเกี่ยว
เอออะไรนะเรา
พี่ไม่เบาๆพี่
มันมีจะหลอก
จะซิทำไมจะซิทำไมจะซิทำไม
วันนี้ หมอลำเบบี มากินนี่นะครับ ตีน้อย
เออได้ได้
ตอนนี้เล่นเกม
เออได้
มันทำไมหลุดอ่ะ มันได้แล้วมันทำไมหลุด
เดี๋ยวสุดท้ายคันนู้นว่าอะไร
ฮะ แล้วสุดท้าย
นี่มันต้องมาชิมตัวน้อยๆพี่น้อยมันต้องมาหนัก
มันกับ
วันดูประมาณ
โอ้ย
น้อยๆมันหนัก
พ่อสุดท้าย
ตัวน้อยๆนะ เดี๋ยวตัวม่วง
เออได้ละม่วง
ม่วงเนี่ยมันกินไม่ได้อะใหญ่อะ อาจจะยัง
หายไป
โอเคนะ
ไม่โอเคเลยแบบนี้ ต้มเรา
ไม่มีร้านขายยาเด้
เออเป็นร้านขายยา
ยาแก้ประสาท
ไปได้ไม่เกี่ยว
แป๊บเดียวจะร้อยนึงอะ
หมดไป100แล้ว
พ่อเข้าร้านหมาล่าต่อค่ะ
โอ้ย
หลบพวกเดียว ไปกินหมาล่าต่อ
หมดเปล่าหมาล่า
อ้าว
สวัสดีค่ะ
ฮะปวดปวดปวด ที่จะแขกเต็มหมดเลย
โอ้ยไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ไปด้วยสวัสดีครับผม
พี่มี
เขาพาไปอาบน้ำไปบอ อุ้ย ไม่
เอาไปตัดขึ้นอยู่ได้ล่ะ
พ่อ
อย่า
สร้างเต็มรถพวง
พรุ่งนี้ตามไปป่ะ
ไม่พ่อพรุ่งนี้ผมทำงาน
เหรอเอาพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ทำงานเหรอ
ใช่ มีงาน เอาไหมก็ดี
อ๋อ
เอารถขั้นสมๆมาขี่อยู่ไหนล่ะ
พรุ่งนี้อยู่ไหนไว้เดี๋ยว
เขาไปแล้ว
อยู่แถวๆนี้แล้ววะ
สวยมาก
เนี่ยเหรอ
ไปไหนกัน ไป
โอ้ยใจสลายไปแล้ว มีคนจะร้องไห้แล้วพ่อเออ พ่อนี่
<laughs>
ตาฮักขนาด ว่าอย่างเกิดมาตาฮักขนาด
นี่ไง
ยังอีกบาทหนึ่ง
เออเนี่ย อันนี้มีสมองหมูนะ
กินได้ฉลาดขึ้นเหรอ
ไม่รู้
แต่คนไม่ค่อยมานะ
มันอันนี้ก็มันยังไม่ค่อยดีแต่เขาว่าแซ่บอยู่เลย
ไป
หายไป
มา
อ้าว
ปะกู
คุณคุณแน่
อาบน้ำแล้วค่ะพี่ต้องค่ะ
อาบน้ำไหนอ่ะ
ห้างคุณ
ดาราเลยรถไหน
เนาะ
ไปไม่ไปอาบแม่
ห้องน้ำบอกว่า
ไปไม่ไปอาบ
แม่ ใครจะกินห้องอะไรก็ว่าเขาบอกเออแต่ยังเมาอยู่กับ
ป้าส่งมันไหมมาไม่ได้ส่งมันไหม
ไม่ ไม่ไป
ไม่มารยาท
นี่ ไปเร็วๆชื่อกัน อาบน้ำแม่
ไปป่ะ
ไหลอยู่จ้ะ
โอ้ย
เจ้าของคือกัน
นี่ละมองอาบน้ำเขาเตยลา
ใครกินเฮามันนั่นกับบเอิญเฮาบส่วนเฮา
เว้ย ของมาก่อนแหม
เออ
รุนแรงนะรุนแรงนะ
เบิ่งส่งมันไหมต้องมาพกมาสั่น
เนี่ย
เขียวมาสั่น
น้ำบ่อาบนี้
เขียว เขียวขึ้นหนามันน่ะ
จะไม่ต้องหาไปสันเด
นั่งหาคนอาบน้ำ
ไปหาอาบมันสิเข้ากิเลสเหรอ
ของก็ไปอาบ อุ้ยยังขึ้นไปยังสั่น
ปรากฏนั่งอาบใส่
สวัสดีครับ
นี่ของอาบ
ไปไป
อืม
เดี๋ยวจะเข่าไก่ไม่ได้นานป่ะ
<laughs>
คุยในเด้อ
แม่น้ำบ่อยู่ไก่
เก่าแล้ว อยู่ไก่เด้อ แม่อยู่ไก่ค่ะก็หนาบ่อาบ
อ่า
อุ้ย
ไป
เอาเทปปิดปากยายกู
เป็นลมนะลูก
ถ่ายให้ผมถ่ายให้ไหม
หายไป
เดี๋ยวนี้ได้เข้าสามคน วันนาเลยตามแบบเขาถ่าย
โอ้ย
ทำไมเอ้ย
วันนี้ดิ
หนึ่งสองสาม
ก็บ่อาบอีหลีแหม่เป็นไง
หนึ่งสองสาม โอเค
แต่บ่
บ่แสบแต่ว่าสั่งมากเกือบ40สุด
กินเบิดบ่กุ้งแก้ว
กินเบิร์ดค่ะ
ไปหาอาบน้ำเด้อ
พอการไปหาอาบน้ำเด้อ
ไม่เปียวสุดยังเปียวสุดเด้อ
ไปอาบน้ำสัมผัสจินตลาไป
สุดใหม่
บอกมันไม่ไปอาบน้ำสัมผัสจินตลาไปใส่เงา
เออเลย
อาจจะยัง
ต่อยห้าเดี๋ยวเขากับเพี้ยนกันสุด
ก็ได้เปลี่ยนค่ะตั้งแต่เมื่อวานเนาะ จะเปลี่ยน แล้วคนเราคนจะเป็นแบบนี้เราคนได้นะว่า เราบอกหลาน
เรามันตำแหน่งแค่ชิ้นบัตรมหาชน ทำทีมเลยผู้บริหารใหญ่
เราจะไปพูดได้ไหมเราจะได้กลับมาที่ตอนนั้น
ไม่กลับมาพูดตอนไหน
แต่ว่ามันจะแอลได้กินหมาก
ฮะ นี่กลับมาพูดตอนไหน โอ้ยไปกลับมาเลย
บอกว่าถ้าได้ขาดปากมันสร้างปากไม่อีกแล้ว
ต้องไปใช่ไหม
สั่งหมากไหม้อีกแล้ว
เอามะพร้าวด้วยค่ะพ่อเฉาะให้หนู
เอาอยากกระชื่อก็ปากคนขายอยู่นี่แม่
อยากกินได้ไหม
อร่อยมาก ก็กินไหม
เอาเลยจ้า เดี๋ยวตอนเย็นพ่อถึงจะเอาไอ้นั่นให้นะ ครับ
เขาก็นั่งล่าง
สวัสดีครับ